โอ้โหโคตรเยอะ นี่ครับแมงดาเนี่ยกำลังลงเลยครับ ตับเต่าตับเต่า ไม่ยอมลงมาครับเกาะอยู่
ตัวน้อย
นี่ตำก้างจริงนะเนี่ย กินได้จริงนะเนี่ยไม่เชื่อลองดูดิ
เหมือน
ครับผลประกอบการของคืนนี้
สวัสดีครับวันนี้พามาหาแมงดา ต้นฤดูฝน แมลงเต็มเลย ออกมาแล้วครับ นี่ครับเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว นี่ แมงดาครับ แมงดาต้นฤดูฝน นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้ว นี่ แมงดานา นะครับสองตัว ฝนตกเมื่อวานครับ แต่ยังออกไม่ค่อยเยอะ มาตอมไฟ อันนี้แมงอะไร อันนี้คือแมงอะไรครับ มันไม่ใช่แมงดาใช่ไหม นี่ มันแมงสาบเลย ไม่เอาครับไม่เอา นี่ครับเจออีกแล้วหนึ่งตัว นี่ อุ้ยอะไร นี่ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วแมงดา เดี๋ยวตั้งไฟก่อน นี่ครับ เจออีกแล้ว แมงดา ใช่ น่าจะเป็นตัวผู้นะครับตัวเล็ก ได้แล้วครับ3ตัวแป๊บเดียวเอง3ตัวแล้ว นี่ไอตัวนี้เยอะมากคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ญาติแมงดา โอ้แมลงเต็มเลยคืนนี้ นี่ครับนี่ครับ จิ้งหรีดครับจิ้งหรีด จิ้งหรีดเต็มเลย นี่ เต็มเลยจิ้งหรีด ครับ มันมาตอมไฟสปอตไลท์ แมลงเต็มเลย มีอีกไหม นี่ เจออีกแล้วครับ1ตัว แมงดาแมงดา นี่ ติดไฟก่อน นี่ อีก1ตัว โอ๊ยโอ๊ย แม่เป้ง นี่โอ๊ยแมลงเยอะ นี่ครับ แมงดานา4ตัวแล้วครับ นี่ครับช่องใจโยครับใจโยชอยหิมะ
อ่ะ ไม่มีปีนี้ปีนี้มาช้าหน่อย ปีที่แล้วเนี่ยเต็ม
ทีแล้วเยอะนะ
ทอดกินวันละเป็นถังสองถังเนี่ย ถังน้ำเนี่ย ปีนี้เงียบเลย
เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ในน้ำเหรอ
ข้างน้ำอ่ะ มันตัวเมียบ้าง
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่น่าเป็นตัวเมีย
นี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งตัวหนึ่งตัว
ตัวเมียจริงด้วย เมื่อคืนพี่มาโยนทิ้งตัวหนึ่งตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
ใส่มันก็ไม่หอมไงตัวเมีย มันต้องเป็นตัวผู้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวผู้เนี่ยมันหอม เออ
<laughs> ตอดแล้ว
ปวดดีแท้
5ตัวแล้วครับแป๊บเดียว
แค่ตัวผู้นั่นตัวเล็กๆไงตัวผู้เนี่ยมันหอมดีเลย กลิ่นจุนดีตัวเมียใส่ไปก็ไม่มีกลิ่น สีแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้า
เอ้านี่เจออีกตัวแล้วครับเอ้าไม่ใช่แมงดาครับแมว แมว ฮัลโหลฮัลโหล เมียวเมียว แมวมาจับแมงดาบ่ฮะ <laughs> แมวป่า ไปแล้วไปแล้ว อันนี้มาช่วยจับแมงดามาเร็ว ไม่ค่อยมีเลยวันนี้ นี่ครับมันเป็นลานจอดรถกว้างๆมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำ นี่ อันนี้ ไม่ใช่ เนี่ยมันตอมไฟเนี่ย ไฟสปอตไลท์ เจออีกแล้วครับหนึ่งตัวน่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่า นี่ อ๋อ ตายแล้วครับ เสียดาย ตายซะแล้วไม่เอา นี่ครับมาแล้วลงแล้วลงแล้วนี่ โอ้โห นั่นลงเต็มเลย โอ้โหโคตรเยอะ
ของดีของดี
นี่ครับแมงดาเนี่ยกำลังลงเลยครับ นี่ตัวใหม่ไม่ใช่แมงตับเต่า
สองตัว
นี่ เมาไฟอ่ะ นี่
เกือบ10 ตัว
อันนี้
ตับเต่า
ตับเต่าตับเต่า
อุ้ย ตับเต่านี่
ตับเต่า
ของดีเลยนี่
โอ้ย
เดี๋ยวมาอีก
นี่ครับว้า
หมดแล้วแกะ
ต้องเว้นไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
จิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีด
จิ้งหรีดก็เอา นี่
เอาหมด
นี่ ดูครับ
ฮะ
ดูผลประกอบการโอ้โหแป๊บเดียวเอง นี่5-6 ตัว
แมงดามาพี่แมงดามา
จะเวาครับเซียนจับแมงดา
ต้องรอสักพักนึงเดี๋ยวมันจะมาอีก เดี๋ยวให้มาดูอีกคลิปหนึ่ง
เรื่องจับแมงดาไว้ใจเลยครับ
มาดู
จะเวา นี่ โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อะไรนี่
เนี่ยแป๊บเดียว
แมงดาครับกินพวกเดียวกันได้อะ
หมดแล้วดิ
จี้ลงปึ๊ดเลย
ของแสลงของแสลง แมงดาของแสลง อุ้ยเยอะทำไม
แมงดาครับแมงดาครับ
นี่
นี่แมงอะไรมันเข้าตาก็แมงตาเนี่ย
แมงดา
พวกเดียวกันครับ
แมงเข้าตาครับ ไอ้แมงดาครับ
พวกเดียวกันนะครับ
ถุงเข้าปาก
เป็นเลยไหม
ตำแจวพวกนี้ตำแจวครับ
ทำแจวครับแจวแมงดา
มีเมนูอะไรครับตำแจว นึ่งข้าวเหนียวครับ
จะกินได้เหรอ
ฮะ
จะกินได้
แมงดานี่
เนี่ย ไม่ใช่เหรอ
แมงดาตะเท่า ตะเท่าครับตะเท่าตะเท่าจะกินแมงดานะครับแมงกะบี้ครับ
แมงดา
แมงกะบี้
นี่แมงอะไรอะไรวะเนี่ย
ตำแจว
นี่แมงตับเต่า แมงตับเต่าครับแมงตับเต่า นี่ อึ๊บ นี่ครับ อุ้ยเข้าหูละ นี่ครับ มันขึ้นมาจากร่องน้ำนี่กบกบกบ เห็นไหมครับนี่กบตัวเลย นี่ครับนี่ครับ เจอกบครับไปแล้ว แมงดามันก็ขึ้นมาจาก ในร่องน้ำนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ไม่ยอมลงมาครับเกาะอยู่ ห้อยต้องแนวต้องแนวอยู่ จิโปมตัวเบลเลอร์เลย จิโปม เอาไหม
ขยายไฟไหม
ได้ครับ นี่ เกาะต้นตาลเลย
โอ้ยก็ นะเราได้ยินเสียงมันบินชนต้นตาลไอใบตาลใช่ไหม มันเกาะอยู่
ก็ต้องรอมันตกอะทีเนี้ย
รอ
ตกแล้วตกแล้ว
นี่
นี่นี่
เอ้า
นี่
โห
มาแล้ว
ของแท้นี่วะ
นี่ มาแล้วครับ
นะ
นี่
โอ้สุดยอดเลยเจมส์
ลง นี่
อันนี้ตั้งแต่โอ้โหเห็นมันอยู่บนต้นไม้เลยนะครับ
ตกมาจากต้นตาลครับเนี่ย ไป
ยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้คนนี้ แน่นอนนะติดแล้ว
นี่
ร่วงหนังปักเลย
เพิ่งตกเลย
แต่มันไม่ใช่แมงดาเนี่ย
เอ้า
มันเป็นแมงสาบ
ตัวอะไรเนี่ย
กินได้กินได้
เอ๊ะไม่เอา
ไม่เอาละ มันคล้ายๆแมงดาแหล้วอาจารย์
แล้วเจอแล้ว
กินอะไรอ่ะ
นี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ
อ๋ออีกแล้วเหรอ
นี่ตัวเมีย ตัวเมียตัวเมีย
รู้ได้ไงอาจารย์ว่าตัวมันตัวเมีย
ตัวเมียไม่มีกลิ่นไม่ใช่นม
อ๋อเหรอมีจริงด้วยอุ้ยมันติดว่ะ เฮ้ยไม่เชื่อ
เฮ้ยได้เยอะแล้ว
นี่ไม่ได้
พี่นาย นี่นี่
อะไรวะอะไร
<laughs>
เฮ้ยอันนี้มันคือแมงดาตัว โอ้อาจารย์
แมงดาแมงดา
โอ้ขอให้ชนเผ่าได้จับแมงดาหน่อยนะครับมันมาแอบซ่อนครับอาจารย์
นี่ครับ
นี่
<laughs>
โอ้ ไม่น่าเชื่อ
นี่ ชนเผ่า
อาจารย์เจมมาได้มาเจอได้ไงครับอาจารย์
ชนเผ่ามาจับเองเลยครับนี่
อาจารย์เจมมาเจอได้ไงครับ
<laughs> ตัวผู้ตัวเมียครับพี่
เฮ้ยตัวผู้
<laughs>
โอ้เหม็นเยี่ยวมันเลยเจมก็หลอกให้ผมดมนะ นะไปละเฮ้ยเจมเจอได้
แมงดา
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ย
มันไม่ใช่แมงดา มันเป็น
มันคือแม่
เขาถ่ายตั้งแต่
เฮ้ย นั่นนายตัวนั้นน่ะอะไรไงท้องอะ
อาภาพ
แมงสาบ
อาจารย์เจมส์เขาถ่ายตั้งแต่ว่าเจอมันอยู่ต้นตาลนะ แมงดาเจออยู่นี่
เขาคุยอะไรกันครับเนี่ย
ตะแตนปางก้า
ปาลังกา ไหน
ปาลังก้าปาลังก้าเอ้าแล้วขามหายไปไหนข้างวะ นี่ปาลังก้าจริงๆนี่ กินได้จริงๆเนี่ยไม่เชื่อลองดูดิ
เหมือน <laughs> เหมือนที่จ่าเอ็มเลี้ยงเลย
ไม่เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยมัน
จิ้งหรีด เอาไปแล้ว ครับผลประกอบการของคืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตำแจ่วกันครับ
ต้มแล้วเดี๋ยวไปทอดให้กรอบ หรือว่าไปย่างก็ได้เอาน้ำพริกต้องโรย
หอมแมงดาแล้วเนี่ย
เมื่อ คืนกินไม่ได้เลย
แมงตับเต่า
หมักต้องหมักอะโอ้โหต้องสูตรใหม่แล้วเนี่ยไปซื้อ12%หมักใส่สไปซ์แล้วเนี่ย กินได้เลยโอ้โหลื่นเลยนิ่มเลย นิ่มเลย แต่นี่เขาไปมาแป๊บเดียวเหมือนกัน ได้มา20-30 ตัวเนี่ย คนไหนเสกได้กว่ากัน